สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภุทุกคน มื้อนี้มากับพรานไก่
<laughs> สวัสดีครับ
สิเป็นตายอยู่บ่
เป็นหั้นแหล้ว
เอ้ย
พอได้กินแลงอยู่นะหมาครับ
ฮะ
พอได้กินแลง
คึดปานนั้นบ่ เทื่อแรก เทื่อแรก เทื่อแรกของปีเนาะ
ครับ ครับ
ไม้ปี เหยื่อเฮาก็สิมีนี่นะครับ กุ้งฝอยลอยน้ำตื้น ไปลักคนอื่น ฮาลาเซิน ฮาลาเซิน ฮะ ไปลักกุ้งเมียมาได้ เมียเว้าสิซื้อมาคั่วป่นนะครับนะ เลยลักมานะครับ ไป เดี๋ยวตามเบิ่งผลงาน กุ้งนะครับนะ เด็ดหัวมันออก กุ้งอยากสดโพดเนาะ กุ้งเตรียมไว้คั่วไว้ก้อยนะครับ ไป เบิ่ง บอลนี้ ทิ่มลงนี่เลย เฮ้ย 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 โอ้ กูมา กูมา ทางมา ทาง เดี๋ยว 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 เอาทางก่อน ว้าว มาแล้ว ทางใกล้ มาแล้วหนึ่งทางไกล มันกุ้งมันยังใหม่โพด มันลดสี มันลดคือน้ำนะ มันเป็นสีใสนะ มันต้องเอาไว้ข้างนอก บ่ต้องนอกน้ำแข็ง เอานอกน้ำแข็งแล้วที่เมืองนอกมันซีดๆนะ ขาวๆนะ นี่ อันนี้มัน นี่ มีโต มี อย่าล้อพี่เล่นนะ เฮ้ย โอ้ กระจิตดิดเลย ปล่อยสะ ปล่อยสะเนาะ แต้มที่สองครับผม แต้มที่สองครับผม เซ เซ เออ หยอก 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 เฮ้ย หยอกดีเว้ย จุ๊บ โห แสดงว่ามันติดเลยเนาะ แม่นบ่
แม่นครับ
บ่ดึงป้อมดึงหยังเลย สามแล้ว เดี๋ยว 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 ถิ่ม ตรงนี้ ตรงนี้ เราก็ย้าย ตุ้ม ย้ายไปเรื่อยๆ ย้าย ตุ้ม เฮ้ย นี่ นี่ เอาแล้ว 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 มันหยอกมันบอก เนาะ มันหยอกเอามันกินเลย กดปิดก่อน น้ำมันเป็นน้ำเนี่ยเนาะ น้ำใบยูคานะ มันออกดำๆ เนาะ เบ็ดเก่าเลยนี่ โอ้โห ขาด ลงมองหญ้านี่นะ ดึงละ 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 ใกล้ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว มันบ่ดึงลงนะ โอ้ รุนแรงใช่วะ มันต้องปะไว้ให้มันอย่างนั้น โอ้ ฝีมือ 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 เทื่อแรก เทื่อแรก เทื่อแรกของปีเลย แล้ว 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 เข้าได้บ่ อ้าว อีกแล้ว ฝีมือเรา ความรู้สึกเก่าๆ เรากำลังกลับมา เลิกแล้ว นี่ ปลาหมอ ปลาหมอ โอ้ย หลุด มา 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 โอ้ เบ็ดใหม่ได้การแล้วเนาะ ต้องซื้อคันยาวอีกคันนึง ติด ติด ขนาดบ่ได้อ่อยเนาะ มันก็พอได้อยู่ มันเป็นสีเดียวคือน้ำอะนะ ใสๆ โอ้ย แล้ว โอ้ หญ้าหลายเฮ้ย เอาบ้องเก่านี่ แล้ว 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 อุ้ย ปลาน้อย โอ้โห <laughs> รุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋ว จิ๋วก็เอา เอาอีกแล้วครับผม อีกแล้วครับผม ตกปลาน้อยแบบนี้นะ เจ้าสิติดใจ เสน่ห์ของปลาน้อยคือมันกินตลอดนะ เอาอีกแล้วครับผม เสน่ห์ของปลา ตกปลาเล็ก มันจะกินตลอด อีกแล้วครับผม โอ้ ตัวนี้ ยอด หย่อนลงปั๊มลงโลด มันสิตกใจน้อยนึงแล้วมันก็สิเข้ามา ปลาเข็ง ดึง อ้าว หลุด โอ้ มันสิสงสัยแม่นหยัง แม่นหยัง แม่นหยัง นี่ เป็นไดไกลคักบ่
คัก
เบ็ด จุ๊บ นี่ โยนลงไปเลย จุ้ม นี่ กะเหิงจังน้อยกับ ยกขึ้น สอดแล้ว ยกขึ้น ปลาน้อย โอ้ย หลุด ตึ้ม นี่ ตอนนี้พรานไก่ของเรานะครับ จากพรานแห กลายมาเป็นพรานปลาแล้วนะครับ พรานเบ็ด โอ้ เห็นปลาบอน ใส่เลยพุ่น จุ๊บ นี่ พรานตั้ม พรานตั้ม มันตื้นเนาะ มันใหม่เนาะ เฮ้ย ที่นี่เด็ด ที่นี่เด็ด จุ้ม ง่ายๆ นะ จุ้ม มันยังบ่คุ้นเหยื่อ น้ำมันตื้นบ่ มันเลยบ่เห็นรากเนาะ เฮ้ย ตอดแล้วเว้ย เฮ้ย จุ๊บ โอ้โห ตัวนี้เหนียวเว้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ยครับ ได้หว่าง 20 ตัวนี้แหละครับ ใช้เวลา 30 นาทีนะครับนะ ก็มาหมายเลาะริมถนนนะครับ นี่ครับ ปากท่อนี่มันเลาะถนนนะครับ เป็นหมายปีนะครับ ครั้งแรกของปีนะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล สวัสดีครับ